สวัสดีเพื่อนๆชาว DC Universe Club ทุกคนนะครับ ยังวนเวียนอยู่ที่ Batman v Superman นะครับผม จากคลิปก่อนเนี่ยเราคุยกันเรื่องความฝัน Nightmare กันไปแล้ว วันนี้ผมจะพูดถึงคลิปหนึ่งฮะที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อคืนฮะ ซึ่งแปลกมากครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยดันปล่อยทางช่อง YouTube ของ Warner Brothers เฉยเลยนะครับ มันคือคลิปฉากที่ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์ Batman v Superman Dawn of Justice ครับ มันก็เกิดคำถามมากมายเหลือเกินครับสำหรับคลิปนี้ว่าเอ้ยตัดออกไปทำไมทำไมมันไม่ใส่ไว้ในหนังล่ะ ในคลิปนี้เนี่ยที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ ขอเตือนไว้ก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องหนังนะครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยพักไว้ก่อนนะครับ ชมหนังแล้วกลับมาดูก็ได้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคลิปที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร คลิปนี้มีชื่อว่า Communion นะครับผม เหตุการณ์ในคลิปน่าจะเป็นช่วงหลังจากการต่อสู้ระหว่างแบทแมน วันเดอร์วูแมน และซูเปอร์แมนกับ Doomsday นะครับ จบลงนะฮะ หน่วยสวาทยกกำลังบุกเข้ามายังยานสำรวจคริปตัน ที่เล็กซ์ลูเทอร์สร้าง Doomsday ขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อพวกเขาเข้ามาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันหึ่งหึ่งนะ หึ่งแบบซุบซิบซุบซิบซุบซิบนะครับ และเมื่อหน่วยสวาทมาถึงห้องเพาะพันธุ์นะฮะ ก็พบกับเล็กซ์ลูเทอร์ที่เหมือนกำลังคุยกับบางสิ่งลักษณะใหญ่โตเหมือนกับปีศาจ แล้วจากนั้นครับมันก็หายไปครับ ลูเทอร์ก็เริ่มรู้สึกตัวและหันมามองแย่ๆนะครับ โดยที่ข้างล่างเนี่ยมีเลือดเต็มเลยนะครับ ความรู้สึกแรกที่ผมชมคลิปนี้บอกเลยว่าเคืองแซ็ก ชไนเดอร์นิดนึงนะ จะสามารถอธิบายได้เพิ่มเติมถึงปมต่างๆนะครับที่เขาไม่เล่าในหนังนะครับ เช่นการสร้าง Doomsday อ่ะไอตัวนี้อาจจะช่วยเขาสร้าง Doomsday ก็ได้นะครับผม แล้วก็สิ่งที่เขาบอกใบ้ให้กับแบทแมนในตอนจบหนังนะ สาเหตุที่ตัดออกไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากองเลือดที่อยู่ด้านล่างหรือเปล่านะครับ อาจจะรุนแรงไป อาจจะเขาดูเหมือนจะเป็นรอยเลือดคราบเลือดนะครับผม เลยต้องตัดออกนะฮะ แล้วก็รอยเลือดพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเลือดที่แตกออกมาจากไข่ของ Doomsday นั่นเอง แต่ก็อย่างว่านะครับ การเพิ่มฉากนี้เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเพิ่มประเด็นความน่าสงสัยคำถามให้กับคนที่ไม่ได้เป็นแฟนการ์ตูนให้งงเข้าไปอีกนะครับ คำถามต่อมาครับ แล้วตัวที่ปรากฏตรงหน้าเล็กซ์เนี่ยคือตัวอะไร แน่นอนว่าในฉาก Nightmare เนี่ยเขาก็ใบ้ถึง Darkseid มาสองอย่างแล้วนะครับ สัญลักษณ์โอเมก้าและพลาเดมอนนะครับ มาซะขนาดนั้นเลย ตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับ Darkseid แน่นอนครับ เผ่าพันธุ์ New God และดาวอโพคลิป ดูจากสิ่งที่เขาถือครับ ลูกบาศก์ที่อยู่ในมือยักษ์ตัวนั้นน่ะ เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Mother Box นะครับ อุปกรณ์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของชาว New God ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่ว่าขีดจำกัดของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะมันเป็นได้ทั้งตัวเปิดประตูมิตินะครับผม เป็นอุปกรณ์สื่อสาร หรือแม้กระทั่งสามารถรักษาบาดแผลต่างๆได้ แต่หมอนี่เป็นใครล่ะ เมื่อเราพิจารณาดูจากเขาของเขาแล้วนะครับผม ก็มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างนะครับ ยูกะคานและสเตฟเฟนวูฟ ซึ่งเราจะมาพูดถึงยูกะคานก่อนนะครับ ยูกะคานเป็นผู้นำอโพคาลิปส์สูงสุดนะครับผม เขาคือพ่อของ Darkseid นั่นเอง ซึ่งยูกะคานเนี่ยเป็น New God ที่ทรงพลังที่สุดนะครับ เขาหมกมุ่นในพลังและอำนาจนะฮะ และต้องการแสวงหาพลังใหม่มาเสมอเพื่อให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งที่สุด ซึ่งนั่นเองทำให้เขาสนใจในต้นกำเนิดแห่งทุกสรรพสิ่งนะครับ ที่เรียกว่า The Source เขาพยายามเข้าหามันให้ได้ครับ จนตัวเองเนี่ยไปติดอยู่ใน The Source เป็นเวลาหลายพันปีครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ครับว่านี่จะเป็นยูกะคาน และสิ่งที่ Lex Luthor มองอยู่ ก็คือโฮโลแกรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพวก New God แบบที่คลาร์กเคนรู้ว่าเขาคือชาวคริปตันนะครับ อย่างเช่นในฉากของ Man of Steel ส่วนอีกคนที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือสเตฟานวูฟนะครับ เขาคือลุงของ Darkseid เป็นคนสนิทฮะ ดำรงตำแหน่งแม่ทัพของดาวอโพคาลิปส์ ผมคิดว่าโอกาสที่จะเป็นคนนี้เนี่ยมีมากสุด เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าแฟนการ์ตูนเนี่ยน่าจะพบเห็นเขามาพอสมควรนะครับ เพราะบทของเขาเนี่ยมีมากกว่ายูกะข่านครับ ที่แบบนานๆจะโผล่มาที ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นสเตฟานวูฟมากกว่า แต่ฉากนี้ครับ มันเป็นฉากที่เล็กซ์กำลังเรียนรู้แบบที่ผมอธิบายว่าเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของ New God แบบยูกะข่านหรือเปล่านะครับอ่ะ เมื่อเรามาลองดูพิจารณาจากชื่อคลิปนะครับผม ชื่อคลิปมีชื่อว่า Communion ซึ่งอาจจะแปลได้ว่าการติดต่อแลกเปลี่ยนความเห็นหรือว่าพิธีกรรมทางศาสนานะครับ และเมื่อเราลองฟังเสียงดีๆครับในช่วงต้นคลิปจะได้ยินเสียงบางอย่างครับ ผมยังเชื่อว่านี่เป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างเล็กซ์ครับกับยักษ์ New God ตัวนี้นี่แหละ เพื่อบอกกับเขาว่า Superman ได้ตายแล้วนะครับ และโลกมนุษย์เนี่ยไม่มีใครอยู่ปกป้องอีกต่อไป Darkseid ก็สามารถโจมตีโลกได้นะครับผม แต่ไม่ว่าจะเป็นยูกะคาหรือสเตฟานวูฟนะครับ Darkseid เนี่ยน่าจะมาใน Justice League แน่ๆเลยครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับผม เพราะว่าในฉากของไซบอร์กเนี่ยแซ็ก ชไนเดอร์ก็ได้มายืนยันแล้วนะครับว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับมันคือ Mother Box นะครับ ซึ่งเราฟังจากประโยคของไซรัสพ่อของไซบอร์กนะครับเขาก็พูดว่าไอ้กล่องชิ้นนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐพบเจอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งนั่นก็แปลว่าต้องมี New God สักตัวหนึ่งครับมาอยู่บนโลกนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ และทิ้ง Mother Box ตัวนี้ไว้ที่โลกครับ ซึ่งเราไปดูประโยคของ Wonder Woman ในตอนที่กำลังจะสู้กับ Doomsday นะครับผม เธอได้บอกว่าเธอเคยสู้สัตว์ประหลาดจากนอกโลกมาแล้ว ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะเป็นไปได้หรือเปล่าที่หนัง Wonder Woman เนี่ยเราจะได้เห็น Wonder Woman ต่อสู้กับ New God สักตัวหนึ่ง และ Mother Box ของ New God ตัวนั้นเนี่ยก็คือ Mother Box ที่ไปสร้างตัวไซบอร์กนั่นเองนะครับ อ่า นั่นก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับผม แล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่ายักษ์ตัวนี้เป็นใครครับ ยูกะคาน หรือสเตฟานวูฟ หรือมีตัวอะไรที่คิดว่าเป็นไปได้ครับ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถติดตาม DC Universe Club ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี ซี ยูนิเวิร์ส คลับ วันนี้ผมก็ลาไปอีกรอบนึงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ